เวลาที่เหลือก็อยากจะขอ อาจารย์นะครับ วัดโบสถ์ จังหวัดปทุมธานีนะครับนี่คือวงที่สองนะครับ
ก็ให้มีการปฏิบัติหน้าที่ ปรับป้องกันและปราบปรามนะคะคดีอาชญากรรมออนไลน์
มีท่านไหนอยู่ไหมเชิญ
จุดพอดี บารมี
นั่นพี่ โอ้มางงเลย ฝากอะไรบ้าง แรกเขา มองไม่เห็น
ส่วนโทสารมหามงคลพิธีก่อตั้งในหลวงพระบาทในกสทท่านพลตำรวจโทไตรรงค์นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านได้ทำการเยี่ยม เพราะพระราชวงศ์ซึ่งสำนักงานประเทศสมัยอยุธยานะครับประการนี้ได้เพื่อราชบูรณาการประเทศไทยนะครับได้ทำการวางสารมหามงคล และร่วมพิธีหล่อพระไพรีพินาศในกสทครับมีมังกรสามพระนาคฤาษีนะครับเป็นการเดินทางไป มีโทเทียนสมัยพระนาคฤาษีเช่นกันนะครับ มีพระนาคฤาษีนะครับ
พระรูปพระนาคฤาษีค่ะตั้งแต่สมัย อยุธยารัชกาลค่ะแล้วก็เรือนไฟสมัยโบราณค่ะ พระ
เป็นไปไม่ได้
ไปข้างนู้นไปข้าง
ก็ตีความไม่เข้าจริงๆว่าไม่ ผมว่าประเด็นเนี้ย เอาไว้เอา ต้องมาคุย เจอประเด็นอีกแล้ว บริษัทไฟแนนซ์ บอก กกตตีความไม่ถูกต้อง
ขยับซ้ายขยับขวาอีกก้าวหนึ่งครับนายครับ จะได้ balance ครับนายครับ
ค่ะ ประกอบพิธีเททองหล่อองค์พระไพรีพินาศต่อไปค่ะ
ครับต้อง เรียนแจ้งท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีอย่างที่แต่เรามองว่าเป็นสัญญาณอันดีเพราะจะเห็นเป็น
รุ่นใหม่
เหมือนกับพรมประพรมแก่ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านผู้ที่วางรากฐานกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เลยก็ว่าได้
ก็ให้การต้อนรับโดยท่านผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์คนปัจจุบันก็คือท่านพลตรวจ
ไม่ได้ว่ามาเพิ่งเป็นนะคะคือเรามีการนัดหมายมาก่อนหน้านี้แล้วแต่แค่ยังไม่ได้มีการประกอบพิธีอย่างเป็นทางการ
เมื่อวานจำพี่โอจำชื่อผิดไปบอกพี่อัตสิทธิ์
ค่ะ
เปลี่ยนละ งานใครคุมงานสืบ
ไม่กี่นาทีแล้วนะคะเราจะเริ่มพิธีการอันสำคัญแล้วนะคะ อากาศเย็นสบายมากๆค่ะ
ครับ ต้องเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นนะครับแล้วก็เป็นมวลสารเป็นเก่าแก่
สมัยอยุธยาและเชียงแสนมาแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
มาจากทั่วประเทศด้วยนะครับ
ค่ะ
เป็นทองที่ได้ทุกท่าน
ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ก็จะได้ขอบวงสรวงบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาทั้งหลาย สำหรับในวันนี้นั้นได้รับ
โหเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอะยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโรอะยัมภตา ธัมมัสสวนกาโร
ตามหลักของวิทยาศาสตร์นี่เขาบอกว่าแสงนี่เร็วที่สุด แต่พระพุทธศาสนานี่ บอกว่าจิตเนี่ยเร็วกว่าแสง เมื่อเรานึกถึงบ้านปุ๊บเนี่ยภาพบ้านปรากฏที่ใจของเรา รวบรวมในการหล่อหลอมออกมาแล้วก็ยังได้ รับชนวนมวลสารพระพุทธรูปเก่าสำริดเป็นต้นนะครับที่ในโลเกอุปันโนแปลเป็นไทยว่าพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกอีกหนึ่งองค์แล้วเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราท่านทั้งหลายอากาศนี่ถือว่าเป็นใจ จะไม่ร้อนนะไม่ร้อนแดดไม่มีเมื่อต้นพิธีฝนก็โปรยประปรายลงมาเมื่อถึงพิธีแล้วก็ ใกล้เวลาอันเป็นสมควรแล้วนะครับก็จะได้เจ้าหน้าที่ได้อาราธนา พระเถรานุเถระจากห้องรับรองนะครับได้เข้าสู่พิธี บูญ อย่างเช่นพิธีการในวันนี้ ก็เป็นที่ประทับใจของพวกเราทั้งหลาย เรื่องบุญกุศล เพราะฉะนั้นแล้วในวันนี้ในพิธีการอันสำคัญ นะครับก็ เรียกได้ว่าพวกเราท่านทั้งหลายนี่ได้เป็นส่วนหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการหล่อองค์พระไพรีพินาศ จำลองขึ้น พระรัตนตรัยจะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ เป็นเปรียบดังแก้วสามประการ ดังบาลีว่าพุทธังสรณังคัจฉามิว่าพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้า ธัมมังสรณังคัจฉามิพระธรรม เป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้าชิระรังสีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะกรุงเทพมหานครธรรมยุตเจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหารจะเมตตาเจริญชัยมงคลคาถาแล้วก็เจริญพระพุทธมนต์ สำหรับในขณะนี้จะได้ขอ กล่าวถึงกำหนดการก่อนที่จะได้เริ่มพิธีนะครับนะเมื่อตามถึงกำหนดการพิธีทุกฝ่ายพร้อมแล้วนะครับจะได้เจริญพรเชิญประธานฝ่ายฆราวาสได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพระเดชพระคุณพระพรหมวชิระรังสี จบแล้วเจ้าหน้าที่จะได้อาราธนาศีล และจะได้เชิญ หลังจากนั้นจะได้อาราธนาองค์ประธานในพิธีนะครับพร้อมด้วยประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยคณะทั้งสี่ทิศจะแผ่เมตตาจิตไปยังพระไพรีพินาศพระไพรีพินาศจากท่านผู้บัญชาการเป็นที่ระลึกที่ได้มาร่วมพิธีการ ในการหล่อพระ
ขออนุญาตลำดับต่อไปขออนุญาตท่านเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีท่านพล ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการได้ถวาย
อาชญากรรมทางเทคโนโลยี 1-5 และ 3 กองบังคับการตรวจสอบและวิเคราะห์อาชญากรรมทางเทคโนโลยี โดยหน่วยงานมีหน้าที่รับผิดชอบการป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยี มีการดำเนินการเกี่ยวกับการสืบสวนคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยี รวบรวมข้อมูลทำการตรวจสอบและวิเคราะห์การกระทำความผิดทางเทคโนโลยี รวมตลอดถึงการตรวจพิสูจน์หลักฐานทางดิจิทัล และประสานความร่วมมือ กับหน่วยงานต่างๆของภาครัฐ และองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ทั้งในและต่างประเทศ ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ในสังกัด กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี มีความเสี่ยงภัยในการลงพื้นที่เพื่อปฏิบัติการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนได้รับความปลอดภัย เกิดความอุ่นใจและความเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าที่ เพื่อให้เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของเจ้าที่ตำรวจ ประกอบกับ ทางกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ยังไม่ได้จัดสร้างพระพุทธรูปประจำหน่วยงาน ท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี จึงได้มีดำริอัญเชิญ บารมีแห่งองค์พระไพรีพินาศมาประจำกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เพื่อให้ข้าราชการตำรวจและประชาชนโดยทั่วไปได้กราบสักการะเป็นสิริมงคล สำหรับพระไพรีพินาศ เป็นพระพุทธรูปโบราณมีลักษณะศิลปกรรมอย่างชวาประดิษฐานอยู่ในอาคารที่เรียกว่าเก๋ง บนพระเจดีย์ของวัดบวรนิเวศวิหาร มีพุทธลักษณะเป็นพุทธปฏิมา ขัดสมาธิเพชรพระหัตถ์ทางขวาวางอยู่เหนือพระชงขวาพระหัตถ์ซ้ายวางอยู่บนพระเพลา อย่างที่เรียกว่าปางประธานพร โดยมีความเชื่อในพระพุทธคุณแห่งองค์พระไพรีพินาศนั้น จะปกป้องกันผู้คิดร้ายจากอริราชศัตรูไม่ว่าจะมาในเรื่องใดหรือผู้ไม่หวังดีบุคคลโดยทั่วไปจึง นิยมสักการะและเชื่อว่าทุกบ้านทุกองค์กรควรมีพระไพรีพินาศไว้บูชา กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีจึงได้จัดสร้างพระไพรีพินาศโดยประดิษฐานประจำหน่วยงานในสังกัดดังนี้จุดที่ 1 กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีณตำบลบ้านใหม่ อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ซึ่งขณะนี้กำลังก่อสร้างอาคารที่ทำการคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2570 จุดที่ 2 กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 1 ณ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ จุดที่ 3 กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 2 ณ ที่ตั้งในเขตพื้นที่จังหวัดนนทบุรี จุดที่ 4 กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 3 มีที่ตั้งณเขตจังหวัดขอนแก่น จุดที่ 5 กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 4 มีที่ตั้งณจังหวัดเชียงใหม่ และจุดที่ 6 กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 5 มีที่ตั้งณเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยกำหนดฤกษ์พิธีเททอง หล่อองค์พระไพรีพินาศ ในวันอังคารที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 17:59 น.ณ มณฑลพิธีลานอเนกประสงค์อาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารพระชนมพรรษา 60 พรรษา ณ ตำบลบ้านใหม่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี และมีพิธีสมโภชพระไพรีพินาศในวันพฤหัสที่ 10 เมษายน พ.ศ. 2568 เวลา 10:49 น.ณ มณฑลพิธีลานอเนกประสงค์อาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารพระชนมพรรษา 60 พรรษา ณ ตำบลบ้านใหม่ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว จึงขอกราบเรียนเชิญท่านผู้บังคับบัญชา ท่านผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้เริ่มเข้าสู่พิธีเททอง หล่อองค์พระไพรีพินาศต่อไปครับ
ได้ ร่วมในพิธีเททองในวาระโอกาสนี้ครับท่านสาธุชนทั้งหลายก็ได้ตั้งใจประนมมือนะครับสำรวมกายวาจาใจของเรา ที่มือก็จับสายสิญจน์ที่เจ้าหน้าที่ได้จัดโยงไปนะครับเพื่อที่จะได้ร่วมในพิธีการเททอง เมื่อท่านประธานฝ่ายฆราวาสได้ถวายสงฆ์จะเจริญชัยมงคลคาถา พวกเราก็สำรวมจิต แล้วก็ระลึกอยู่ในใจว่าประนมมือนะครับแล้วก็ตั้งจิตมาในมณฑลพิธีก็สำเร็จเช่นกัน คุณได้หย่อนแผ่นทองลงที่เบ้าหลอมนะครับ ครับอาราธนาพระสงฆ์ทั้งนั้นเจริญชัยมงคลคาถาครับ ได้อาราธนาพระเดชพระคุณ
จายันตุเท วา จละทละวิสเม ธัมมัสสวนกา โล ยัมภดัน ตัง ธัมมัสสวนกา โล ยัมภดัน ตัง ธัมมัส
ได้เมตตาเจริญพระพุทธมนต์เรียบร้อยแล้วในโอกาสนี้เกล้าขออาราธนาพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรรังสีกรรมการมหาเถรสมา
ยันโต โพธิยา
เพื่อเป็นธรรมนะครับได้เมตตาเข้าสู่อาสนะนะครับเพื่อที่ ท่านสาธุชนจะได้ถวายเครื่องไทยธรรมเป็นลำดับไปครับ
วันนี้อากาศ อากาศเลยนะอากาศไม่ร้อน
เจริญพรเชิญผู้แทนได้ถวายเครื่องไทยธรรมตามลำดับ
ในโอกาสต่อไปค่ะจะเป็นพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทั้ง10รูปและพระเถระคณาจารย์ทั้ง4รูปค่ะ นำโดยพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณค่ะ
อ๋อเป็นพระอุปทานเดี๋ยวผมมาถวายเครื่องไทยธรรมครับ
ตามด้วยท่านพลตำรวจเอกกรไชยคล้ายคลึงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ จะได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์รูปที่1ค่ะตามด้วยพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์รูปที่2ค่ะ ตามด้วยพลตำรวจตรีอรรถสิทธิ์สุขสงวนค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมค่ะตามด้วยพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์รูปที่4ค่ะ พลตำรวจตรีธินกรรังมาศรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์รูปที่5ค่ะพลตำรวจตรีนิเวศอาภาวสินรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์รูปที่6ค่ะ พลตำรวจตรีอรุณแสงจันทร์รองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์รูปที่7ค่ะ แล้วก็พลตำรวจตรีชัดปัณฑการคล้ายคลึงผู้บังคับการ ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 3 ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์รูปที่ 8 ค่ะพลตำรวจตรีศิลากาญจนลักษณ์ผู้บังคับการตรวจสอบและวิเคราะห์อาชญากรรมทางเทคโนโลยีถวายจตุปัจจัยไทยธรรมพระสงฆ์รูปที่ 9 ค่ะ ตามด้วยพลตำรวจตรีศิริวัฒน์อีพอค่ะผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 1 ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ พระเทพวชิรกิติ ค่ะตามด้วยพลตำรวจตรีสรายุทธจุลวัฒน์ผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 2 ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระราชวรเมธาจารย์ค่ะ ตามด้วยพลตำรวจตรีกิตตัด บำรุงรัตนยศผู้บังคับการตำรวจ สืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 4 ค่ะถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระราช
ตุสังกปาจันโทปัณณรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
วินาศตุมาเต
ค่อยๆสั่ง เพราะว่าได้มีอุบัติเหตุได้ เป็นตัวที่อยู่ได้ ค่อยๆดูไป